สวัสดีเจ้า ใผฮู้จักอันนี้พ่องเจ้า อันนี้อะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าต๋าแหลวนะเจ้า ต๋าแหลวต๋ามความเจื้อของคนล้านนาเนี่ย เปรียบเสมือนกับเครื่องรางตี้จ้วยในก๋านขจัดปัดเป่าสิ่งบ่ดีบ่งาม สิ่งชั่วร้าย ภูตผีปีศาจมนต์ดำ อี้นะเจ้า ปกติแล้วเนี่ยเจ้า เฮาจะนิยมเอาต๋าแหลวไปแขวนไว้ตี้ประตู๋ฮั้วหน้าบ้านนะเจ้า เอาไปแขวนไว้ตี้ตางเข้าหมู่บ้านอี้เนาะ อย่างช่วงตี้หมู่บ้านเฮามีงานเอี้ยเจ้า เปิ้นก็จะนิยมเอาต๋าแหลวเนี่ยไปแขวนไว้เพื่อตี้จะป้องกั๋นบ่หื้อสิ่งชั่วร้ายเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านของเฮาได้เจ้า หันมนๆ เนี่ยเจ้า มนๆ นี่นะเจ้า เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับแก่นต๋าของนกแหลวหรือว่านกเหยี่ยวเจ้า นกเหยี่ยวเนี่ยมันจะมีสายต๋าตี้กว้างไกลแล้วก็ยาวไกลเนาะ เวลาตี้มันหันอะหยังตี้บ่ดีเอี้ย มันก็จะเข้าไปจัดก๋าน แล้วก็เข้าไปขับไล่ได้โดยง่ายนะเจ้า เพราะฉะนั้นเปิ้นก็เลยเอามาเปรียบเทียบเป๋นต๋าแหลวอย่างอี้เนาะ ตี้อยู่ในมือปอยเนี่ย เป๋นต๋าแหลวเจ็ดจั๊นนะเจ้า ซึ่งสานโดยคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านของปอยเองเจ้า เปิ้นจ้วยกั๋นสานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตุ๊ปี้กับตุ๊ลุงจ้วยกั๋นปลุกเสกขึ้นมานะเจ้า เปิ้นเอาไว้ตี้วัด สำหรับใผตี้ไปวัดในช่วงปี๋ใหม่เมืองเนี่ย ก็สามารถตี้จะปู๋จาต๋าแหลวเอามาแขวนไว้ตี้ประตู๋ฮั้วหน้าบ้านของเฮาได้เจ้า ก็อย่างตี้บอกว่ามันจะจ้วยในเรื่องของก๋านขจัดปัดเป่าสิ่งบ่ดีบ่งามออกไป ซึ่งเป๋นความเจื้อของคนล้านนา แล้วก็คนยองของเฮาเจ้า